สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะทำเมนูกินกันง่ายๆเลยค่ะ เป็นเมนูหมูทอดน้ำปลาร้านะคะ ใช้เนื้อหมูอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กรัม เป็นเนื้อหมูติดมัน หรือจะใช้เป็นหมูสามชั้น หมูเนื้อแดง หรือว่าสันคอหมูก็ได้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอประมาณนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะ เป็นน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จรูปนะคะ ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ยี่ห้อไหนที่เราชอบเราก็นำมาปรุงได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะขยำนวดนวดคลุกเคล้า ให้ส่วนผสม เข้ากันนะคะ ให้น้ำปลาร้าเขาซึมเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ ส่วนประกอบก็มีแค่สองอย่างเท่านี้จริงๆค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าหมูทอดน้ำปลาร้านะคะ ไม่ต้องมีอะไรมากมายค่ะ แค่นี้ก็อร่อยได้ค่ะ ถ้าใช้น้ำปลาร้ายี่ห้อดีๆ อร่อยๆนะคะ จากนั้นก็จะพักเขาไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เอาละค่ะ พอพัก ได้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้ว เราก็เริ่ม ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ น้ำมันพืชเราก็จะใช้ไม่เยอะมากนะคะ พอประมาณค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันพืชก็มีราคาแพงอย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่หมูที่เราหมักลงไปได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่ร้อนมาก ค่อยๆทอดเข้าไปค่ะ ค่ะ พอเขาเริ่ม ทอดไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมคะ น้ำมันก็จะเริ่มกระเด็นนะคะ เพื่อนๆ ก็ต้องทอดอย่างระวังกันละค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันกระเด็นมากเราก็สามารถใช้ฝาหม้อนะคะ ครอบไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ตอนนี้สีก็ยังซีดๆอยู่นะคะ ยังไม่เหลือง ทอดอีกสักพักเดี๋ยวสีเขาก็จะเหลืองสวยเชียวค่ะ เอาละค่ะ สีเริ่มเหลืองแล้วนะคะ จะไม่ทอดให้แห้งมากนะคะ เอาพอฉ่ำๆค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ สุกเหลืองกำลังดีเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สุกแล้วนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือว่าข้าวสวยก็ได้นะคะ พร้อมน้ำจิ้มแจ่วค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ กินกันได้ทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ